สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนไล่ออกแล้วหนุ่มเทน้ำราดหัวแพรพลอยต้นสังกัดแถลงลงโทษขั้นสูงสุดอัปเดตล่าสุดไล่ออกแล้วหนุ่มเทน้ำราดหัวแพรพลอยตกงานเรียบร้อยโดยกรณีหนุ่มเข้ามาขอชนแก้วกับนางสาวแพรพลอยแซ่เอียแต่ถูกฝ่ายหญิงปฏิเสธก่อนจะเทเบียร์ราดหัวฝ่ายหญิงด้วยความไม่พอใจส่งผลให้แพรพลอยซึ่งเป็นนักมวยและมีอาชีพเทรนเนอร์ได้ออกอาวุธแม่ไม้มวยไทยสาดแข้งใส่หนุ่มคนดังกล่าวจึงกลายเป็นคลิปดังในโซเชียลความคืบหน้าเรื่องก็จบลงด้วยดีทั้งสองฝ่ายโดนปรับไปคนละ หนึ่งพัน บาทซึ่งนางสาวแพรพลอยกล่าวสั้นๆว่าตอนนี้รู้สึกโอเคไม่ติดใจอะไรแล้วด้านตำรวจพนักงานสอบสวนก็ขอให้ทั้งสองฝ่ายเลิกแล้วต่อกันโดยข่าวล่าสุดนั้นทางโรงแรมสวิตโฮเทลกรุงเทพรัชดาต้นสังกัดของหนุ่มเทเบียราดน้องแพรพลอยไล่ออกแล้วหนุ่มเทน้ำราดหัวพร้อมออกหนังสือประกาศยุติการว่าจ้างโดยเนื้อหาระบุว่าขอเรียนชี้แจงกรณีพฤติกรรมไม่เหมาะสมของพนักงานคณะผู้บริหารได้ทราบถึงเหตุการณ์และพิจารณายุติการว่าจ้างตามนโยบายและมาตรฐานของโรงแรมในการลงโทษขั้นสูงสุดทั้งนี้ทางโรงแรมไม่สนับสนุนการกระทำความผิดรวมถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมทั้งในและนอกเวลาปฏิบัติงานของพนักงานทุกคนทางโรงแรมขอให้ลูกค้าทุกท่านมั่นใจในมาตรฐานการให้บริการและนโยบายความปลอดภัยสูงสุดของโรงแรมคณะผู้บริหารโรงแรมสวิตโฮเทลกรุงเทพรัชดาทั้งนี้นางสาวแพรพลอยได้เปิดใจพร้อมยืนยันว่าการที่ตนเองตอบโต้ด้วยพฤติกรรมที่รุนแรงนั้นตนทำไปเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของผู้หญิงหากผู้หญิงที่ไม่ได้เป็นนักมวยเช่นตนให้สังคมลองนึกภาพดูว่าจะเป็นอย่างไรหากมีคนบอกว่าตนแต่งตัวแรงตนเองมองว่าเป็นสิทธิของผู้หญิงส่วนผู้ชายควรเก็บอารมณ์ของตนหากเมาก็ไม่ควรทำแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ